ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนลุงนะนะคะ ที่ฉลองนะคะ
นี่ก็คือลุงนะนะคะ เจ้าของสวนนั่นเอง
อ่า นี่เอาไว้ทำพันธุ์วัวได้ไหม
อ่าฮะ อ๋อ
<laughs>
อ๋อนี่ไงไว้ทำพันธุ์ใช่ไหมลูกย่อยโอ้ลูกย่อยมา
อ่า นั่นแหละ นกกระนาฮ่องกง
นี่ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่
อ่า
อันนี้คือลูกย่อยสุดแล้วเหรอคะ
นั่นเราใหญ่สุดแล้วแหละพอว่า นั่นพอดูแล้ว นี่แกไปทำพันธุ์ดูว่าเป็นทำพันธุ์ได้ไหม
อ่าฮะค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกหรือยังไงคะอ่า
เพิ่งปลูก แปลงแรก
ค่ะ
นิดนึงอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
สวยงามเนาะ
อ่าสวยงามแก็บกินได้เลย
พอตื่นขึ้นมาอยากกินผักก็มาเลย <laughs> อันนี้ลูกเล็ก
กินได้เลย เราไม่ฉีดยานะ
ค่ะ
อันนี้เก็บได้แล้วนะนะเก็บแล้ว
อ๋อนี่คือลูกใหญ่แล้ว
ลองลองเก็บได้เอาไป อ่าลองให้กินก่อนมาเที่ยวแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
อันนี้จะเป็นคะน้าใช่ไหมคะ
อันนี้คะน้าฮ่องกง
อันนี้กี่กี่วันนะคะใช้เวลาปลูกเนี่ย
อันนี้สามสิบกว่าวันแล้วแหละ
อ่าเดือนกว่าได้แค่นี้
ตั้งแต่แรกเลยก็เดือนเดือนกว่าละ
โอ้สวยงามมากเลย
มันจ่านิดนึงตรงนี้มันไม่เมื่อปลูกกับนาเราปลูกกับดินอันนี้ทดลองปลูก
อ่า
เห็นไหมตอน
อันนี้คือชายดินนิดน้อยใช่ไหมคะนิดเดียว
ชายดินปนทราย
อ่าดินปนทราย
ลองเทศดู ดูตอน ด้วย คะน้าฮ่องกง
อันนี้เก็บได้หรือไม่คะเนี่ย
เก็บได้แล้วดำๆเหลือง
อ่า อ๋อนี่มีปักบุงด้วยปักบุง
ไม่ออกดอก ผักบุ้ง ออกกันไหมคะน้า
คะน้ามีดอกอันนี้ก็กินดอกเหรอหรือว่าไง
ไม่กินตอนผมไม่กินตอนใบนะแต่อันนี้เลี้ยงให้ออกดอกเลย
อ๋อ อ่าอันนี้เราตั้งใจเลี้ยง
ให้มันแฝ ทำใจ นี่กันมา นี่ผักสลัดกินโอ๊ก แต่ผักมาไข่ถ้วย พอมันไม่เป็นผุมพอช่วงนี้ร้อน
อ๋ออันนี้ถ้าว่าไอ้ดีก็คือต้องอากาศไม่ร้อนใช่ไหมคะอ่า
สายอากาศเย็นในผมนี้ปืนเมืองเน่า
อือหืออันนี้แบบไม่ลงดินอ่ะ คือสามารถปลูกเองที่บ้านได้เลยเนาะ
ได้เลยผักได้ด้วยผัก
อ่าจะมีพันธุ์ค่ายด้วยนะคะ อันนี้อันนี้ตอนอะไรนะคะ ฟักแก้วเหมือนกัน อู้อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องลงดินก็อยู่ได้เนาะ ไม่ต้องลงดินก็อยู่ได้ สวยงามมากค่ะดู อันนี้ได้กี่วันคะเนี่ย อันเนี้ย
ต้องอาทิตย์กว่าเอง
อาทิตย์กว่า
ถึงโลกันนี้อาทิตย์
กี่อาทิตย์ถึงจะกินได้คะ
อ่าเริ่มลงล่างอาทิตย์ถึง
อ่าฮะ
อันนั้นสี่สิบห้าวัน
ค่ะ
แต่สามสิบวันกว่าแต่สี่สิบวันอาทิตย์สี่สิบวัน
สี่สิบวันกินได้เก็บได้เลย
อ่า ช่วยว่าบอกอยากแกไม่แกบอกแกคม
อันนี้น้ำอะไรคะเนี่ย
นำปุ๋ย
อ่า
ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยเอบี ถึงมันสกัดมาจากดิน
อ่า
ปุ๋ยนี้
มีความรู้ไหมเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
อ่า อ่า พัฒนา
เคยเห็นเขาแต่ว่าเราไม่เคยลงไปดูอะค่ะ
ต้องไปกันไอ้ข้าว <laughs>
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ที่ป้าชม
อันนี้แคลแคลตะงอนเห็นไหม
อ่าฮะค่ะ
นี่แคลผักแคล
อันนี้กี่วันนะสี่สิบวันเหมือนกัน
ตรงนี้สามสิบ
สามสิบกว่า
ตัวนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องอาทิตย์ต้องอาทิตย์ไอ้โน่นนี่ สิบห้าสิบห้าสามที่อาทิตย์อันเนี้ยตอนนี้ประมาณเดือนหนึ่งตั้งแต่เริ่มปลูกนะ
ค่ะ
ได้ตอนขนาดนี้
ก็ก็ใช้ได้นะเยอะอยู่ค่ะ
นี่คือว่าช่วย ครับ ค่าไปพอกินเองก็ได้นี่อยู่ได้เป็นสองสามปี อันเนี้ย
อ่า
ตอนนึงอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับตอนใหญ่นึง
อันนี้เริ่มต้นยังไงคะถึงได้มาปลูกผักเนี่ย
อืมเริ่มต้นมันซื้อก็ลองดูว่าอยากว่างงานนะโควิด
อ่าฮะ
อ่า
ก็ปลูก
โควิดนี่ไม่รู้ทำก็ทำให้คนมีงานทำไร่ไร่เหลือง
อ่าฮะ คือเรามีอาชีพใหม่ขึ้นมาแต่ว่าของตอนนี้ประสบความสำเร็จนะดวงเห็นแบบว่าช่วยๆต่างนั้นเลยอะ
ใช่ถูกต้อง ไม่เคยได้พ้นสักทีทันทีควร
จริงเหรอนี่ขนาดไม่ได้พ้นนะแต่ว่าพักงามมากเลยอะ
ไม่น่าจะพอใจไม่น่าจะพอใจพักกันช่วยบางพัก
อ่า อ่าฮะ
พักสลัดจะปลูกอยากนิดหนึ่งพอเรายังไม่มีความรู้มา
อืม แต่ว่าไม่มีความรู้ทำไมพักงามขนาดนี้
มันก็ศึกษาไปทำได้
เก่งมากเลยอะค่ะ
สามสิบวันสี่สิบวัน
อันนี้เก็บได้แล้วไหมคะ
เก็บได้ตรงนี้เริ่มตัดได้เลยนี่เราไปกินใบนะ
อ่า อ่าฮะ
แต่ตอนมันยังไม่อ้วนเท่าไหร่พอช่วงนี้เราลดปุ๋ยด้วย
ตรงนี้ ค่ะ
โตมากไม่ได้
อันนี้ปุ๋ยเราใช้ยังไงอะคะเนี่ย
ปุ๋ยประเทศเนี่ยทั้ง
เสนอทางนี้
เป็นปุ๋ยเอบี
อ่า กี่อาทิตย์ใส่ที่หรือว่ายังไงคะว่าใส่ตลอดอ่า
ก็เช็คทุกวันเช็คทุกวันถ้าปุ๋ยลดเราก็เพิ่มไม่ได้คุณทีมันจะได้กินตลอด
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือค่าปุ๋ย มันจะได้เดินไปเสมอ
อ๋ออันนี้คือใช้เหมือนระบบไฟฟ้าหรือยังไงคะ
อ่าน้ำปั๊มขึ้นแล้วก็ให้มันไหลลงน้ำเวียนเขาเรียกเขาเรียกระบบน้ำเวียน
อ่าฮะ ไล่เวียน อ่าฮะ ความรู้ไหม
นะ
ความรู้ใหม่นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยสนใจไปทำเห็นไหม
ค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องไปซื้อผักที่มีสารพิษ
อือฮึ
เราปลอดภัย
ค่ะ
แต่นี่ก็จะฉีดยากันกันนอนก็เป็นในพวกน้ำส้มฝันไม้ พวกอ่าจุลินทรีย์
ก็คือไม่ได้ใช้แบบเคมีรุนแรงอ่าฮะค่ะ
ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่าย
เรา
คือสังเกตให้หายใบเป็นรูปเพแสดงว่า
คือดี เป็นรู้นี่หมายถึงเราอ่าฮะ
แสดงว่าโดนแล้วแหละ คือถ้าฉีดยาจริงๆมันจะไม่มีปัญหาอะไรบอกใบจะสวยงามแต่นี่
อือฮึ อ่าฮะ คือมีรูมั่งนี่หมายถึงว่าเรา
มันต้องมีนอน คือมันถ้านอนกินได้เราก็ต้องกินได้แหละ
ดีแล้วนะ อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ ปลูกด้วยดินเนาะ
อ่ามันจะแตกต่างกันเยอะ
แต่ว่าแบบนู่นดีกว่าใช่ไหมอันนู้นคนเหลือได้นะคะ
นะ
ปลูกแบบไม่มีดินใช่ไหม
ไอ้นู้นก็เรียกไฮโดรระบบน้ำเวียน
ไอดูอ่าฮะ
ไอ้นี่เราปลูกกับดินแต่ว่าไอ้ตัวนี้เราจะใส่ปุ๋ยนี่ ใส่ปุ๋ยเคมีด้วย
อันนี้รู้สึกว่าจะดูแลยากกว่าอีกไหมจ๊ะ
ผมว่ามันดูแลยากเราไม่ทำหญ้าทำโน้นทำนี่
ค่ะ
พักก็โตไม่เท่าที่ควร
อ่าฮะมันจะเหล็กกว่าเนาะ
ไอ้เยี่ยวมังอะไรมังอะไรด้วยปลูกกับดิน ที่ได้กับปลูกตรงนี้มันได้เมื่อนะได้เมื่อ
มันจะเหล็ก อ่าฮะ อันนี้ตึงก็ไม่ต้องไปซื้อเลย
ใหญ่กินก็ถึงเก็บกินได้เลยถ้าละแน่
อือฮึ สลัดเนี่ย กินแบบ <laughs> ไม่ต้องล้างก็กินได้เลยเด้อ
ไม่ต้องล้างกินได้ผมนี่นะ
<laughs>
ที่ผมทำโตแบบนี้แต่ว่ามันสั้น ให้พอว่าไปเราไปปลูกที่บ้าน ไปปุ๋ยมีอะไรเข้ามา ไปทำ
อ่าคือแนะนำเบื้องต้นไปเลยอ่าค่ะ
แนะนำเบื้องต้น
ซึ่งอันนี้เรามีอุปกรณ์ค่ายไหมคะเนี่ย
มีมีมีมั้ย
มีค่ายหมดโอ
เนี่ยผมทำให้ทำทำเป็นชุดเลย
้ โอ้เป็น
รู้สึกชุดหนึ่งผมทำอยู่
ธุรกิจไม่เลยนะเนี่ยเติน
อ่า ถ้าเอาไปทำปลูกได้เลยล่ะ
อ่าฮะอันนี้ลงทุนกันต่ำเท่าไหร่ได้คะประมาณ
ตรงไหน
เมื่อกับว่าเราไป
จะทำเองเหรอ
ค่ะ
โตนึงอ่ะถ้าโตนึงแบบนี้ก็
ค่ะประมาณ ขาวๆเพื่อมีคนสนใจนะคะ
อืมก็เยอะ
อ่าฮะไล่ตังอยู่
เล็กไอ้ถอถอเนี่ยท่านหนึ่งสองร้อยหกสิบบาท
ค่ะต่อ
รางเนี่ย
อ่า ยาวไปถึงนู้น
ครับซึ่งเราใช้กี่รางก็คูณเข้าไป
อ่าฮะ
จะมีพวกเล็กพวกปั๊มน้ำพวกนี้
ค่ะ
แต่ที่เราทำค่ายเป็นชุดเล็กเป็นชุดโตเล็กพร้อมกินก็จะสิบตันจะสองตันนี่ก็ค่ายอยู่ที่ อ่าสามพันเก้า
โอ
พร้อมมอเตอร์พร้อมทั้งหน้าไม้ลูกนึงซึ่งเรียน
้ อ่าฮะ ชุดหนึ่งเลย อ่าฮะโอ้มีการติดตั้งให้ด้วยไหมคะ
ได้
โอ้อันนี้กิดหนอกไม้ติดตั้ง
ใช่ไหม คิดตังให้สั่งไปตังให้ทำให้ก็คิดห้าร้อยบาท
อ่า
เห็นไหมแล้วไปในน้ำให้ก็ทำเอาเองเลย ทำประมาณที่สิบวันเก็บกินได้
พูดถึงก็นี่เป็นมันธุรกิจไม่นะคะที่น่าสนใจ
ในครอบครัว
ในก็คือ
ในครอบครัวมันทำกินแล้ว
มาคือบางคนเขาก็ชอบแบบออร์แกนิกเขาไม่อยาก่ไปซื้อแบบ
ใช คือเรามั่นใจเราทำเองอะว่าเราไม่ฉีดยาไม่ฉีด
เขาไม่แน่ใจใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ยาฆ่าแมลง
หรือว่าถ้าเราไม่อยากได้เป็นร่างแบบนี้เราสามารถซื้อไปใส่ตำที่บ้านได้ไหมคะ
อ่าเราทำเป็นรางนี้เนี่ยทำนิ่งเขาเรียกรางน้ำรางน้ำนิ่ง
อ่าอันนี้
รางน้ำนิ่ง
อันนี้มันจะต้นทุนถูกกว่าใช่ไหมคะ
อ่า มันอยู่ที่อันนี้ทำนี่ชุดนี้ทำก็ประมาณสี่ห้าพันบาท
อ่าพัน
อ่าอันนี้ทำแบบหายๆคือเข้าพอทำจริงๆก็ต้องเป็นเนี่ยเป็นเท่าเล็ก เท่าเล็กถาดเล็ก มันจะมีโฟมมีผ้ายาง
ค่ะ
มีแผ่นปู
อันนี้คือสำหรับกะนา
ก็ตกประมาณห้าพันกว่าบาทเท่านี้
อ่า
ก็ต้นทุน
ต่อ ร่างนี้นะคะ
นี่ขนาดร้อยยี่สิบ คูณสี่เมตรยี่ สี่เมตรยี่สิบ สี่เมตรสี่สิบยาวสี่เมตรสี่สิบ กว้างร้อยยี่สิบ นะ
ได้นี่ปลูกปักอย่างอื่นก็ได้
นี่แต่ผมนำหนิงปลูกผักอะไรก็ได้ไม่จำเป็น
อ่าอ่าฮะมันเรา
ครับ
เราสักคว้างหนึ่งอันนี้ผักบุ้งอันนั้น Organic
อ่า ครับ อ่าเป็นถอนเป็นถอนเป็นผักสลัดเป็นคะน้าเป็นอันนี้
ก็เรียกอะไร อ่าฮะ อ่า แต่เราต้องมีร่างค่าให้เขาเนาะ
อ่าอันนี้อยู่ที่ว่าเรา จัดการ
อ่า
อยู่ที่เราจัดการว่าเราจะให้มันร่มหรือว่าแดดถ้าแดดนักพักมันก็ ร้อนนักมันก็รับไม่ได้
เหมือนเราอะเนาะ
อันนี้แกช่วยเลย
ผักบุ้ง
ไปกันเรื่อง
ปกติจะใหญ่กว่านี้เหรอคะ
บวน
อ่าอ้วนอ่าฮะ
ไว้ นี่ใช้เวลายี่สิบวัน
แล้ว แล้วอันนี้เราใส่ปุ๋ยยังไงอะคะน้ำหนึ่ง
ก็ ใส่ปุ๋ยไว้เวียดนามไหมให้เวียดนามขึ้นมา พอเราใส่ปุ๋ยเราก็เปิดมอเตอร์
อ๋อ ค่ะ
ก็เรียกผักแพรว เขากินใบ
อ่าใบ
ผักกินใบ
อยู่ไกลเป็นปักกันนานะคะ
เหมือนกันตระกูลผักคะน้า
อ่าฮะ
แต่ตัวนี้จะมีโปรตีน
ค่ะ
สูง เป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงครบสูตรเขาเรียกว่าราชินีผัก
อ่าฮะ อ่า
อ่าตัวนี้จะรวมอยู่ในผักแพรว ต้องขยันดูแลนิดหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะว่า มันไม่เหมือนผักสลัด พอผักบานๆเหมือนเนี้ยนอนจะเรา
ต้องคนใจหลักจริงๆนะ
เขาไม่ค่อยนิยม
อ่าฮะ
เพราะว่าตลาดมันน้อยบ้านเรา
ค่ะ
บ้านนี้โลเจ็ดแปดร้อย
อ่าฮะอันนี้ค่ายกิโลยังไงเรื่องไงคะ
อันนี้โลเจ็ดแปดร้อยแต่นี่ตีนี่ค่ายโลสามร้อย
อ่าฮะ
โลสามร้อย
ถ้าใครมารับนี่ก็ค่าย
ได้ได้หมด
อ่าฮะ
คือทำกินทำโบกทำค่ายกินกันตามบ้านไม่ได้เงินค่ายตรง
อ่า ค่ะ แต่ต้นปลูกได้สวยงามจริงเนาะ
ก็ได้ระดับนึง
ระดับหนึ่งก็สุดยอดแล้วนี่ดวงวะเอามี
มีคนปลูกตัวนี้ก็เรียกได้มือไม้มือไม้ มือใหม่หัดปลูก แต่ละคนนี่มาเคลื่อนเทศ
มือไม้ขนาดมือไม้ขนาดนี้ทำมือโปรล่ะคะเนี่ย
มันนะ
อันนี้ใช้เวลาแต่ไหนนะคะมะเขือเทศ
ตัวนี้เดือน อีก เดือนเดือนประมาณสองเดือนนะ
อ่าสองเดือนสองเดือนเราจะได้ลูกขนาดนี้
เนี่ยอีกประมาณสองเดือน อ่าเริ่มออกดอกเริ่มออกเมล็ด
อ่าฮะ อันนี้คือมะเขือเทศนะคะ
ด้วยนะ ตอนนี้มาเคลื่อนเทศ นี่นอนกินแล้ว
สดจากต้นเลยนะคะเนี่ย
จากต้น
เขายังมีข้าวโพดนะคะข้าวโพดบ้านเราเรียกคงนะคะคง รับติมสยามอ๋อมันมีเป็นซี่ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้อันนี้ใช้เวลาปลูกต่ออะไรนะคะ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสยามเขาบอกอย่างนั้นนะคะอุ้ยมะเขือก็มี มะเขือ เดินเข้าไปป่าคงก่อนนะป่าข้าวโพด อันนี้นะคะ ข้าวโพดนะคะ วันนี้มาบุก ที่เขาปลูกผักนะคะ อันนี้ฟักมันจะเล็กใช่ไหมหน่อย
ใช่นี่ผมเลือกหมด
อ๋อนี่คือไม่ใหญ่มากพี่ดวงกันหนูว่าฟักมันจะใหญ่ไง
ฟักเย่ก็ยั่งนะ
อ่าฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรข้าวโพดอะไรนะ
ข้าวโพดทับทิมสยาม
ตับทิม อ่า อันนี้เพิ่งมาปลูกหรือคะหรือว่าไง
ขายครับ ลองลองชิมเลยได้เลย
โอ้ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ชิมได้เลย
อันนี้เรากินสดเลยนะคะไม่ต้องต้มนะคะพี่ดวงจะซื้อข้าวโพดนะคะเขาเลยเข้าไปเก็บให้
ได้เลย
อ๋อแต่เขาบอกว่าเวลาดูให้ดูเวลา ฟัก
ฟักมันจะเอ็นออกจากต้นนั้น
อ่าฟักที่ว่ามันจะเอ็นจากต้นไหนนี่เอ็นไหมหน่อย
ใช่ครับอันนี้เอ็นเดี๋ยวอย่างเอ็นไม่มักมันจะมีเอ็นกว่านี้
อ่า นี่เอ็นมาก
อ่าเอ็น
คืออันนี้ได้ไหมหน่อย
เนี่ยเนี่ยเมื่อเมื่อมันเนี่ยได้ครับ
อ่านี่วิธีการเก็บข้าวโพดนะคะ ก็บอกว่านี่คือเก็บได้แล้วคือมันจะเอ็นออกข้างนอกนะคะ
เอ็นออกข้างน้อง
อันนี้มันจะเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ก้นมันจะเป็นสีดำอ่า อันนี้นึกยังไงถึงเอามาปลูกคะหรือว่า
ลองลองเอามาปลูกดูอ่ะพี่เอ็นเอ็นมันแปลกดีคนปลูกกันน้อยครับ
ลองลองดูอ่า อ่า
พี่เข้ามาดูนี่มาดู
ทดลองปลูก
นี่
อันนี้ เป็นบอกว่าซ่องรอบแล้วใช่ไหมนี่
อันนี้รอบที่สอง
รอบที่สอง
นวดมันแห้งแล้วก็เอ็นออกจากต้นนั่นนะ
นั่นหรอ ไม่รู้ดูคือ อันนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญฝ่ายปลูก
นี่นี่มันมันพักมันนี่
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
มันจะเอ็นออกไปเลย
มันตัดให้เรากินแล้ว
เดี๋ยว แล้วพี่ดวงก็ม้วนม้วนม้วน
อ๋ออันนี้นี่มดตายมดตายเห็นไหม
ม้วน
นี่มันมันแบบนี้มันจะ
อ่า
เออ
เอ็นออก
อ่าก้นมันจะดำแล้วใช่ไหมก้น
นี่จะเก็บกินได้แล้ว อ่า
ครับ
มันจะไม่
คนคนมันดำนี่ก็มันจะ
อ่า
อ่าฮะ
เอ็นออกจากต้น
อ่าฮะคือ
มันเตรียมถึงควัก ราชินีผักนี่แก้ว
ไม่เอาเดี๋ยวข้างหน้าก็
ช่วยเป็นได้พักไปกินแล้วนะคะ
ไอเนี่ยตานโรคมะเร็งอันดี
เห็นไหม
แช่แช่เย็นกินนี่ไม่ร้อย
ไปแช่เย็นกินแล้ว
อ่าเสียเย็นโดยไม่ต้องต้ม
ครับ
เดี๋ยวพี่ดวงพาไปเปลี่ยนกิโลนะ วันนี้นะคะว่าจะ
ไม่มาซื้อ
จะแวะเซอร์ก็เซอร์แตงกวานะคะก็บอกยังไม่ เยอะนะคะเดี๋ยวคนมาไหม
มันมีอยู่ไม่กี่โหล
ค่ะ
นี่ อ่าจริงๆต่อเช้ามาเอาได้โอ้
โอเคพรุ่งนี้มาเอานะ <laughs> มาเอาค่ะ
อ่า เน้นปลูกกินไม่ได้เน้นปลูกขายตัวนี้แต่ว่าอยากจะกินก็มาเอา
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
สวัสดีนะคะ
ขนาด ครับผม
ขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็
ครับ ได้
แนะนำเพื่อนๆค่ะ
ได้ ครับ
แล้วก็ที่นี่อยู่ที่ไหนนะคะส่วนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
ได้เลย อ่า สามแยกบ้านตีนเขา
ซ้ำแยกบ้านตีนข้าว
อ่าตรงข้ามกับร้าน ซาบูเกาหลี
อ่าฮะข้ามมาในซอยนิดนึงนะ
เข้าในซอย
ตาห้างไงคือซอยอะไรนะ
อนุสรณ์สองร้อยปี
ซอยอนุสรณ์สองร้อยปี
บ้านตีนเขา
บอกมาห้าคุณอะไรนะคะ
อ๋อมาหาคุณชนะ
คุณชนะนะคะ
สวนลุงนะสวนลุงนะ
อ่าฮะเข้ามาก็จะมีปลายนะเขียนบอก
มีป้ายบอกว่าสวนลุงนะแวะมาดูได้เลย
อ่าฮะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ